ทักทายด้วยนะครับขอบคุณลูกค้านะที่เพิ่งมาด้วยนะครับผม
วันนี้มาเลี้ยงวันเกิดค่ะทุกคนจ๋า มาทานข้าวด้วยกันนะคะ
ยินดีต้อนรับด้วยนะครับ
อยู่ริมบึงอ่ะทุกคน เป็นร้านปลาเขียวคาเฟ่
อ่ะเดี๋ยวแวะไปพี่เบิร์ดสักเพลงก็แล้วกันนะครับผม
ใกล้บ้านเนี่ยแหละ บรรยากาศดีมากเลยนะ ลมพัดเอื่อยๆ แล้วก็อยู่ริมบึง เนี่ยลมพัดมาสดชื่นมากเลย ฝนไม่ตก เหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตก ทานข้าวด้วยกัน อาหารทะเล กินจะหมดแล้วแหละ
ถ้ามีใครสักคน มองมา แล้วก็นึกว่าเรา เป็นคนรักกัน
อากาศดีมาก
ด้วยวิธี
คือร้านนี้มาบ่อยนะทุกคนจ๋า
ที่เธอ
แต่ว่า
ทำที่ให้ความสำคัญจนฉันบางที
ช่วงนี้ฝนมันตกก็เลยไม่ค่อยได้มา วันนี้เป็นวันเกิด
ก็ยังเผลอ
ก็เลยมา
แพ้ทุกทีที่เธอ มา
อาหารอร่อยมาก
บอก เธอว่าเธอสุขใจ ที่เราได้เจอ เคลิ้มไปตามที่เธอ ทำและเก็บลงรักเธอ
บรรยากาศดีนะ เดี๋ยวให้ดู
ดีที่รู้ทัน ว่าเธอไม่ได้คิดอะไร
อ๋อ
อย่าทำอย่างนี้
หอยน่าทานมาก
ฉันนั้นมันเข้าใจ เธออยู่ เพราะว่ารู้จักเธอ มากันเนิ่นนาน รู้ว่าเธอไม่เค
เมนูลวกจิ้ม
ย คิดไม่มีวันรักกันเรามันเพื่อนกัน
ทุกคนได้อะไรทานข้าวเย็นกันคะวันเนี้ย
ก็เลยทำได้แค่เตือน
หมึก
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร
จิ้มใส่
เข้าใจ ไหมฉันไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร
อยู่คนเดียวเหรอ
อย่าทำอย่างนี้
พี่เขากลับแล้ว
แล้วเขาจะมองว่าเธอน่ะ
ไปซื้อของ
ไปซื้อของ
ใจ
ใส่น้ำแข็งไหมหรือใส่ให้
ร้าย ที่ทำเหมือนเธอให้ใจ
ละลายหมดแล้วมั้ง
แต่มันก็ไม่จริ
มาบ่อยไหมคะเนี่ย
บ่อย
งเอาจุดใหม่จุดใหม่ Happy birthday to you
ทำไมมันดับวะ
อากาศดี Birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกทีนะ Happy birthday จุดใหม่จุดใหม่
ขอบคุณค่ะ
to you Happy birthday to you
ขอบคุณนะคะ
Happy
ขอบคุณค่ะพี่ฮัท
Happy birthday ขอให้เจ้าของวันเกิดนะครับ โชคดีมีชัยไปดีมีโชคหายโรคโชคดีถูกหวยรวยไม่เลิกรวยไม่เข็ดรวยต่อไป
ค่ะ
มาเฮ้อมาเฮ้อ Happy birthday to you
<laughs> เอ้ยแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
อ่ะนะครับ เดี๋ยวอีก
อันนี้ของใครอ่ะ
ทิ้งท้ายสักเพลงหนึ่งนะครับ เมื่อกี้มีขอมาด้วยนะครับอู้เพลงนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนขอฟังจริงๆนะฮะ ผมชอบมากนะครับ ของพี่บอยพีช
มีเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วย
บอยพีชนะฮะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่า โอ้โหเศร้าจัดเลยนะครับส่วนเกินเด้
มีความสุขมากเลยวันนี้
อ
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบ
อ่ะมอบให้เลยนะครับทิ้งท้ายแล้วก็ยังไม่ท้ายที่สุดนะเดี๋ยวหลังจากพวกเราก็จะมี
ฉลองเล็กๆน้อยๆแต่มันก็ทำให้เรามีความสุขค่ะทุกคนค่ะ
วงดนตรีต่อเนื่องนะครับ ความสนุกนะครับยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะนะใครที่ยังไหวนะครับ
แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ใครยังไปต่อนะฮะ
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ
จัดเลยนะฮะ